สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย ผู้สอบทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาเกาหลีครั้งที่ 1 ผ่านการคัดเลือกระบบคะแนน สำนักบริการพัฒนาบุคลากรแห่งเกาหลี ขออวยพรให้ผู้สอบจากประเทศต่างๆ โชคดี วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้มั่นใจว่ามีการจ้างงานอย่างเป็นธรรม ผ่านการป้องกันการทุจริตในระบบการอนุญาตการจ้างงาน การสอบวัดระดับความสามารถภาษาเกาหลี EPS-TOPIK เป็นต้น EPS-TOPIK มีจุดมุ่งหมายเพื่อประเมินความสามารถที่จำเป็นสำหรับการทำงานในเกาหลีของผู้หางานชาวต่างชาติ เช่น ความสามารถในการใช้ภาษาเกาหลี ความเข้าใจในวัฒนธรรมเกาหลี และความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในอุตสาหกรรม การสอบประกอบด้วย 40 คำถาม 2 ส่วน การอ่านและการฟัง คุณต้องกรอกคำตอบลงในกระดาษคำตอบภายในเวลา 50 นาที ผู้สอบที่มีคะแนนสูงสุดจะได้รับการคัดเลือกก่อน และต่อมาจะเป็นผู้ที่มีคะแนนต่ำลงเรื่อยๆ ตามลำดับที่กำหนด โดยขึ้นอยู่กับจำนวนแรงงานที่กำหนดไว้สำหรับการคัดเลือกในขณะนั้น ผู้สอบแต่ละคนต้องแสดงหนังสือเดินทาง หรือบัตรประจำตัวประชาชนประเทศของตน และบัตรประจำตัวผู้สอบ คุณไม่สามารถเข้าสอบได้หากไม่มีหนังสือเดินทาง บัตรประจำตัวประชาชน และบัตรประจำตัวผู้สอบ กรุณาตรวจสอบอีกครั้งก่อนเข้าห้องสอบ เนื่องจากคุณจะถูกเชิญออกจากห้องสอบหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ ผู้สอบต้องมาถึงห้องสอบตามวันและเวลาที่ประกาศไว้ โปรดมาให้ตรงเวลา เนื่องจากคุณจะไม่สามารถเข้าห้องสอบได้ หลังจากเวลาที่กำหนดให้เข้าสอบ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อมูลประจำตัวของผู้สอบ เพื่อป้องกันการให้ผู้อื่นเข้าสอบแทน ผู้สอบจะต้องยืนยันตัวตนกับกรรมการคุมสอบก่อนเริ่มทำการสอบ ผู้คุมสอบต้องตรวจสอบอย่างละเอียดทั้งหนังสือเดินทาง บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวผู้สอบ รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สอบด้วย เช่น รูปถ่าย ชื่อ และวันเดือนปีเกิด โดยการเทียบกับรายชื่อผู้สอบ ผู้คุมสอบต้องเชิญผู้สอบที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนออกจากห้องสอบ และตรวจสอบหาสาเหตุความไม่ถูกต้องของข้อมูลการสอบ หากตัดสินแล้วว่าไม่มีเจตนาหรือองค์ประกอบของความไม่เป็นธรรม ผู้คุมสอบสามารถให้ผู้สอบทำการสอบได้ตามความเหมาะสม ผู้สอบที่มีรายละเอียดการทำการสอบที่ไม่ตรงกัน ต้องกรอกข้อมูลและลงลายมือชื่อในแบบฟอร์มการทุจริต หากรูปถ่ายไม่เหมือนกัน ผู้สอบจะต้องไปที่ศูนย์ EPS โดยการนำบัตรประจำตัวประชาชนของตนเองมาแสดงภายในระยะเวลาที่กำหนดหลังจากการสอบเสร็จสิ้น ผู้สอบที่ผ่านการตรวจสอบตัวตนจะนั่งตามหมายเลขที่นั่งที่กำหนดไว้ และรอฟังคำแนะนำจากผู้คุมสอบ ไม่อนุญาตให้ผู้สอบทุกคนออกจากห้องสอบ แม้การไปเข้าห้องน้ำก็ตาม จนกว่าการสอบจะเสร็จสิ้น นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับข้อห้ามระหว่างการสอบ ไม่อนุญาตให้ผู้สอบนำอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หูฟัง นาฬิกาอัจฉริยะ และพจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์เข้าไประหว่างการสอบ หากพบว่ามีอุปกรณ์ดังกล่าวในครอบครอง หรือใช้อุปกรณ์ดังกล่าวระหว่างการสอบ จะถือเป็นการทุจริต ผู้สอบที่เกี่ยวข้องจะถูกเชิญออกจากห้องสอบ และถือว่าการสอบเป็นโมฆะ อุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจะต้องปิดเครื่องและเก็บแยกไว้ตามคำแนะนำของผู้คุมสอบ สามารถทำการตรวจสอบวัตถุน่าสงสัยเพิ่มเติมได้ โดยใช้เครื่องตรวจจับโลหะหากจำเป็น นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของการทุจริตและบทลงโทษ โปรดรับทราบข้อมูลต่อไปนี้ เนื่องจากผู้สอบที่มีส่วนร่วมในการกระทำเหล่านี้จะต้องโทษฐานทุจริต สำหรับผู้สอบที่ตรวจพบว่ามีการทุจริตตั้งแต่ก่อนเริ่มการสอบ จนกระทั่งเสร็จสิ้นการสอบ จะถูกยุติการสอบทันที และถือว่าเป็นโมฆะ และผู้สอบจะต้องกรอกข้อมูลและลงลายมือชื่อในแบบฟอร์มการทุจริต หากผู้สอบที่ทำการทุจริต ปฏิเสธที่จะลงลายมือชื่อในแบบฟอร์มการทุจริต ผู้คุมสอบหรือเจ้าหน้าที่จากสำนักงานใหญ่ จะเป็นผู้กรอกข้อมูลและลงลายมือชื่อในแบบฟอร์มการทุจริตแทน รายชื่อผู้เข้าสอบที่มีส่วนร่วมในการทุจริต จะถูกส่งไปยังสถาบันที่เกี่ยวข้อง และลงทะเบียนในระบบประมวลผลข้อมูล ผู้สอบที่ทำการทุจริตจะไม่อนุญาตให้สมัครสอบ TOPIK หรือการสอบภาคปฏิบัติเป็นระยะเวลา 4 ปี นับจากวันที่ต้องโทษฐานทุจริต การมีส่วนร่วมในการสนทนากับผู้สอบคนอื่นในระหว่างการสอบ การแลกเปลี่ยนกระดาษคำตอบโดยมีจุดประสงค์ในการทุจริต การกรอกกระดาษคำตอบโดยการดูกระดาษคำตอบหรือกระดาษคำถามของผู้สอบคนอื่นระหว่างการสอบ การบอกหรือแสดงคำตอบแก่ผู้สอบคนอื่นๆ การครอบครองและใช้หรือการแลกเปลี่ยนวัตถุที่เกี่ยวข้องกับคำถามระหว่างการสอบ การกรอกกระดาษคำตอบโดยได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลภายในหรือภายนอกห้องสอบ การส่งกระดาษคำตอบที่มีการสลับชื่อหรือหมายเลขใบสมัครสอบกับผู้สอบคนอื่น การให้ผู้อื่นทำการสอบแทน หรือการทำการสอบแทนผู้อื่น การครอบครองหรือใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างการสอบ และการกระทำอื่นๆที่ไม่สุจริตหรือไม่เป็นธรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างการสอบ ถือเป็นการทุจริต การจัดหาแรงงานประเภท E9 ผ่านระบบคะแนน ซึ่งจัดการโดยเฉพาะระหว่างรัฐบาลของเกาหลี และประเทศต้นทางของแรงงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมการสอบ หรือไม่มีการจัดหางานให้กับบริษัทต่างๆ ผ่านนายหน้า นี่คือข้อมูลสำหรับการสรรหาบุคลากรอย่างเป็นธรรม โดยผ่านการป้องกันผู้สอบทุจริตและอื่นๆ ในการสอบ EPS-TOPIK ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ทางการของสำนักบริการพัฒนาบุคลากรแห่งเกาหลี หรือหน่วยงานจัดหางานในต่างประเทศแต่ละแห่ง